สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะพาชม เพื่อนๆชมเผือกหอมค่ะ นี่นะคะ แม่เคลียร์เขาปลูกไว้ในในในช่องหว่างกล้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วย อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ ระหว่างตรงกลางอะค่ะ เขาก็จะปลูก ทั้งเผือก ทั้งผัก เอ่อทั้ง ข้าวโพด ทั้งทั้งงา ทั้งกล้วย เขาจะปลูกไว้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเกษตรผสมผสาน แล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์ไม่มีสารพิษปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ เผือกหอม เผือกหอมนี่กินได้นะ ยอดก็กินได้นะ ยอดอ่อนๆอ่ะ เนี่ยยอดอ่อนๆใบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาไปแกงเอาไปหลามได้อร่อย แล้วหัวมันเนี่ยนะ เอามาเชื่อม หรือว่าแกงบวชหรือว่าจะเอาไปแกงกับหมูกับไก่ กับเนื้อปลา แกงแอแกงเนื้อแกงหัวปลาเนื้อ แกงหัวปลาใส่เผือกอะค่ะ เอาหัวปลาไปทอดก่อน ไปทอดเสร็จแล้วเราก็ เราก็ก็เอามาแกงเอามาแกงใส่หัวเผือก อร่อยมาก แล้วก็ใส่ต้นต้นเข่งฉ่าย ต้นอะไรนะ ต้นเข่งฉ่ายนะคะ ใส่ต้นเข่งฉ่ายลงไป โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ หอมมาก แกงปลาหัวเผือกอะ่ะ เพื่อนๆเคยได้กินป่ะล่ะ เคยได้เคยได้ยินไหม ตามร้านอาหารเขาทำนั่นแหละเคียร์ชอบกิน แล้วก็เอาไปผัดก็ได้นะ เอาไปผัดก็ได้ ผัดเนี่ยนะ ถ้าเราไปผัดนะ ต้นมันก็ผัดได้นะ ต้นกับหัวเนี่ยเอาไปผัดทั้งทั้งต้นทั้งหัวเลย อร่อยมาก เนี่ย เผือกหอม